ขอขอบคุณพี่จูนมากๆนะครับที่แนะนำ สวัสดีครับ ผมน้องฟ้านะครับ ที่ปรึกษาการขายของทาง Toyota Phuket Motors ครับ KINTO คือเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้านะครับ เป็นการบริการรูปแบบใหม่ของทาง Toyota Leasing และ Toyota Motor ประเทศไทย โดยจะมีการให้บริการกับลูกค้าเนี่ยเป็นรายเดือน เราก็จะมีการดูแลลูกค้าแบบครบวงจร บัตรประชาชนนะครับเป็นตัวจริงนะแล้วก็ใบขับขี่ อันนี้คือสำคัญมาก การให้บริการของเราเนี่ยแน่นอนว่าเป็นรายเดือนนะครับใบขับขี่เป็นสิ่งสำคัญที่ลูกค้าต้องมีนะครับส่วนอย่างที่ สาม ก็คือรายได้ต่างๆ เช่น statement ย้อนหลังหกเดือน สาม เดือน หรือว่าถ้าเป็นผู้ประกอบการก็ใบจดทะเบียนการค้าอะไร อันนี้ลูกค้า happy มากหลายคนเลย เขาบอกว่าอนุมัติไวมากนะครับตัวนี้ภายใน หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง จริงๆไม่ต้องมีนะครับ เพราะว่าเป็นการให้บริการแบบรายเดือน แล้วเป็นการบริการรูปแบบใหม่เนี่ยเราไม่ต้องใช้ผู้ค้ำอะไรเลย ลูกค้าท่านเดียวสามารถลองยื่นได้เลย ประกันชั้นหนึ่งรวมถึงพรบอะไรต่างๆเนี่ยครับเราจะให้กับลูกค้าเนี่ยก็คือฟรีตลอดอายุสัญญาถึง สี่ ปี หรือ สาม ปีที่ลูกค้าทำสัญญากับเรา หายห่วงได้เลยไร้กังวลได้เลยนะครับ เพราะว่าทางโตโยต้านะครับเขาจะต่อให้ลูกค้าเนี่ยเป็นปีต่อปีเลย ลูกค้าสามารถใช้รถไม่ต้องกังวลในส่วนในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่าย หรือว่ามาการต่อประกันอะไรต่างๆนะครับ เราก็จะให้เบอร์กับเบอร์โทรสำหรับลูกค้าไปนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ สอง หก สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ หรือในกรณีช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า สี่ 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 นะครับ เบอร์ทั้งหมดนี้เนี่ยสามารถดูในแอปพลิเคชันชื่อว่า KINTO ได้เลยนะครับ จริงๆ สามารถชำระค่าบริการล่วงหน้าได้เลยครับ เพียงแค่ลูกค้าเนี่ยจ่ายเข้าไปนี่ในแอปพลิเคชันชื่อว่า KINTO หรืออีกช่องทางหนึ่งก็เป็น Toyota Wallet สามารถชำระค่าบริการล่วงหน้าได้ทันทีครับ ไหมครับในกรณีนี้เนี่ยเเราจะมีค่าปรับเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วครับขอให้ลูกค้าเนี่ยครับอาจจะชำระภายในเดือนจะดีกว่าสำหรับลูกค้าเองครับ อันดับแรกนะครับก็เป็นรุ่นที่ลูกค้าเลือกนะครับแล้วก็ว่าถ้าลูกค้าเลือกรุ่นไหนเราก็จะเป็นราคาที่เพิ่มเข้ามานะครับส่วนราคาที่จะเพิ่มอย่างที่สองก็คือเป็นระยะทางที่ลูกค้าต้องเลือกนะครับระยะทางเนี่ยจะมีด้วยกันสามระยะทางนะครับก็คือระยะทางแบบ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร และ สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับลูกค้าสามารถเลื่อนตามที่ลูกค้าต้องการใช้ได้เลย อย่างที่สามก็คือระหว่างระยะเวลานะครับก็คือระยะเวลาของลูกค้าเนี่ยเราจะกำหนดได้สองรูปแบบก็คือมีเอ่อสามปีกับสี่ปีครับผม อันดับแรกนะครับ Toyota Wallet นะครับที่สามารถชำระผ่านค่าบริการได้เลย อย่างที่ สอง ก็คือ Internet Banking นะครับชำระค่าบริการได้เช่นเดียวกัน ส่วนอย่างที่ สาม ก็คือเป็นบัตรเครดิต แล้วก็บัตรเดบิตธนาคารที่มีสัญลักษณ์ Visa Mastercard แล้วก็ เจ บี ซี คือมีฟิล์มนะครับ แล้วก็มีกรอบป้ายทะเบียน แล้วก็มีน้ำมันเต็มถังที่จะให้ลูกค้าครับ ถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มอะไรเนี่ยลูกค้าอาจจะซื้อเพิ่มเติมได้เป็นของ accessory ของทาง Toyota นะครับ แน่นอนครับ ถ้าเป็นบริการ KINTO เนี่ยเราจะให้ลูกค้าเนี่ยบอกได้เลยครับว่าสามารถเข้าสู่บริการทั่วประเทศไทยได้เลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่อยู่ภูเก็ตนะครับสามารถเข้ามาที่ศูนย์บริการ Toyota Phuket Motors อยู่ที่น้องปลาได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทางต้นสังกัดนะครับ ก็คือทาง KINTO นะครับ ถ้าลูกค้าอยากตกแต่งเพิ่มอะไรเนี่ยเราสามารถติดต่อเซลล์ที่ดูแลเรานะครับ แล้วก็ให้เซลล์คนนั้นเนี่ยสามารถทำจดหมายขอร้องว่าว่าให้ลูกค้าตกแต่งเพิ่มเติมเป็นชิ้นเป็นอันอะไรได้บ้างนะครับ แล้วทางต้นสังกัดเขาจะตอบอีเมลกลับมาครับผม ลูกค้าออกโชว์รูมไหนเนี่ยให้ให้แนะนำว่าให้ลูกค้าเนี่ยคืนที่โชว์รูมนั้นจะเป็นการสะดวกกับลูกค้ามากที่สุดครับ บริการ KINTO ไม่สามารถทำได้ครับ อันนี้ต้องขอสงวนสิทธิ์ในการขายรถออกนอกประเทศนะครับ เราส่งเคสไปหลายเคสเนาะเราก็อยากอยากรู้ในการประเมินของทาง KINTO แบบไหนนะครับ แน่นอนว่าเราก็พยายามสแกนสแกนลูกค้าให้ออกมาชัดเจนมากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยพิจารณาได้แบบครบถ้วนนะครับ ครับอันดับแรกนะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยพอได้เอกสารลูกค้ามาแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องเปิดไปหน้าเว็บของที่หน้าเว็บที่ชื่อว่า KINTO นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถสมัครการบริการของทาง KINTO เนี่ยเป็นเข้าสมัคร ไอ ดี นะครับ ไปที่ลงทะเบียนอย่างนี้ได้เลยนะครับ เราจะให้เราจะขออีกอย่างหนึ่งถ้าลูกค้าไม่ได้อยู่กับเรานะครับ เราจะลงทะเบียนให้ลูกค้าก็ได้ หรือให้ลูกค้าลงทะเบียนเองก็ได้นะครับ เหมือนถ้าถ้าเป็นของฟ้าเนี่ยฟ้าจะเป็นคนลงทะเบียนให้กับลูกค้าเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราขออีเมลกับลูกค้ามา แล้วก็เราเป็นคนกรอกรหัส ไอ ดี ให้กับลูกค้า แล้วก็ให้ลูกค้ายืนยันตัวตนเรา มันจะมีรหัส โอ ที พี นะครับจะส่งให้กับลูกค้า พอยืนยันเสร็จปุ๊บ จะเป็นหน้าตาหน้าหน้าต่างถัดไปเลยที่ลูกค้าจะสามารถจะเลือกรถอะไรได้นะครับ พอพอกรอกเอกสารตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ เราสามารถเข้าที่สู่ระบบไปที่เลือกรถยนต์ได้เลยนะครับ พอกรอกเลือกรถยนต์เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถให้ลูกค้าเนี่ยเลือกของรถว่ารถว่าลูกค้าเนี่ยต้องการเลือกรถรุ่นไหนนะครับ ถ้าลูกค้าเลือกเป็น Yaris นะครับ เราก็กดไปที่ Yaris ได้เลยนะครับ เหมือนกับตอนนี้ Yaris เนี่ยมีด้วยกัน สาม เกรดถูกต้องไหมครับ เราก็จะเลือกให้ลูกค้าได้เลยว่าลูกค้าอยากได้รถ Yaris เกรดไหนนะครับ ฟ้าขออนุญาตแสดงไปตัวอย่างเป็นเกรดสปอร์ตนะครับ เป็นที่ตัวที่ขายดีที่สุดนะแล้วลูกค้าก็สามารถเลือกสีที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ อันนี้ขอตัวอย่างเป็นสีดำนะครับ เป็น Yaris โมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเรา นะครับพอทีนี้มาดูทางด้านมุมซ้ายของทางเราเนี่ยเราสามารถเลือกกำหนดได้เลยครับว่าลูกค้าเนี่ยอยากขับระยะเวลาเท่าไหร่นะครับจะมีระยะเวลาในการขับนะครับอยู่ด้วยกันสามสิบหกเดือนกับสี่สิบแปดเดือนก็คือสามปีกับสี่ปีนั่นเองนะครับถ้าลูกค้าเลือกสี่สิบแปดเดือนให้สามารถติ๊กเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถให้ลูกค้าเนี่ยครับคุยกับลูกค้าได้เลยนะครับว่าลูกค้าเนี่ยเป็นคนที่ใช้รถเยอะไหมนะครับเราจะบอกระยะทางอยู่ต้องบอกลูกค้าว่าตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับค่าบริการของลูกค้าเนี่ยที่จะเพิ่มขึ้นตามระยะด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากเลือกที่ สองหมื่นห้าพัน กิโลต่อปีนะครับเราก็ติ๊กเข้าไป อ่า ค่าบริการจะเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็อย่างหนึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ลูกค้าต้องเราต้องติ๊กให้กับลูกค้าทุกทุกครั้งนะครับก็คือการบริการรถทดแทนนะครับโปรโมชั่นตอนนี้ก็คือเราจะมีรถรถทดแทนให้กับลูกค้าเนี่ยอยู่ในช่วงหนึ่งเอ่อในช่วงปีนี้เท่านั้นนะครับรถทดแทนถ้าลูกค้าเกิดรถอุบัติเหตุหรือว่าเกิดการซ่อมที่นานกว่าถ้าเป็นของภูเก็ตเนาะถ้านานกว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับเราจะมีรถทดแทนให้กับลูกค้าทุกกรณีแต่ถ้าเป็นในในส่วนของภาคกลางปริมณฑลอะไรอย่างเงี้ยครับรถทดแทนของลูกค้าเนี่ยจะมีภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอ่าพอหลังจากนั้นแล้วเราคุยกับลูกค้าเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาเลือกโชว์รูมของเรานะครับเราก็กดไปที่โชว์รูมของเราได้เลยนะครับ อนุญาตนะครับเอ่อ สองถ้าเป็นของน้องฟ้าเนี่ยอยู่ที่ภูเก็ตนะครับเราก็จะระบุคำว่าภูเก็ตเข้าไป นะครับ อ่ากดคำว่าภูเก็ต นี่นะครับ Toyota Phuket Motor ก็จะขึ้นมาเป็นที่แรกนะครับเราก็กดเลือกโชว์รูมนี้ อ่าพอหลังจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ครับพอหลังจากดำเนินการต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับก็หน้าถัดไปเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของลูกค้าแล้วนะครับให้กรอกตามรายละเอียดของที่ลูกค้าส่งมาได้เลยนะครับว่าลูกค้าทำงานอะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับพอกรอกเสร็จแล้วปุ๊บขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่ statement ใส่รายได้ของลูกค้าเสร็จนะครับเราจะมี โอ ที พี อีกรอบนึงนะครับมันจะเด้งเข้าไปในเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้าเอา โอ ที พี ตรงนั้นนะครับมากรอกในในเว็บของทาง KINTO ได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยมันจะเด้งขึ้นเป็นหน้า พี โอ ของทางเลข Booking ของทาง KINTO ให้นะครับแล้วก็ตรงนั้นแหละครับทำให้ให้เราเนี่ยรอผลได้เลยนะครับใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงหรือว่ามากกว่านั้นแล้วแต่เอกสารที่ลูกค้าที่เราใส่แนบเข้ามานะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจในบริการของทาง KINTO นะครับสามารถติดต่อน้องฟ้าได้เลยนะครับตามเบอร์โทรนี้ นะครับหรือถ้าถ้าอยากเข้ามา ถามเอกสารนะครับหรือว่าอยากสงสัยอะไรยังไงเนี่ยสามารถเข้ามาที่ศูนย์บริการของเราได้เลยนะครับอยู่ที่ทาง Toyota Phuket Motors นะครับสามแยกโรงเรียนไทยหัวนะครับเรามีบริการรถให้ดูนะครับแล้วก็มีรถทดลองขับเซลล์ทุกๆคนนะครับยินดีให้บริการ